เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง
ครับ สวัสดีลูกศิษย์พี่ๆน้องๆที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่พ่อท่านผอมนะครับ วันนี้กับช่วงพิเศษครับในช่วงของ 94 ปีพระผู้มั่นคงในธรรมกับ กายสังขารเปลี่ยนแปลงตามกฎของกาลเวลาครับ วันนี้ผม ในฐานะลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่ครับก็ตั้งใจกับคณะทีมงานพี่ๆน้องๆครับที่จะสื่อเรื่องของ กาลเวลากับสังขารหลวงปู่ที่มากขึ้นเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของความเป็นอนิจจังของกาลเวลานะครับ วันนี้ผมอยู่กับนายแพทย์จิมมี่คงเจริญครับซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่และก็เป็นทั้งผู้ที่คอยดูแลหลวงปู่สมัยเมื่อหลวงปู่เข้ามาผ่าตัด ใน ครั้งแรกตั้งแต่ไปอยู่ที่บางพระที่ศรีราชานะครับสวัสดีครับคุณ ขออนุญาตเรียกพี่จิมมี่นะครับพี่จิมมี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับน้องเอิร์ธครับ
ครับ พี่จิมมี่ครับ ผมจะขอเข้าประเด็นครับในการเรื่องของการ หลวงปู่ในวัย 94 ปีครับตอนนี้อาการอาพาธหรืออาการหลวงปู่ในวัย 94 ปีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พูดจริงๆนะครับ ก็หลวงปู่นะท่านอายุ 94 ปี ถ้าเปรียบกับคนเราคนปกตินี่ก็คือ เป็นวัยสูงชรามากนะครับ โดยภาวะของท่านเองเนี่ย นอกจากอายุที่มากแล้ว ตัวโรคประจำตัวที่ท่านมีเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทั้งความดันนะครับ เรื่องเบาหวานนะครับ เรื่องไขมันทุกอย่างก็เป็นภาวะที่ทำให้ร่างกายสภาพร่างกายท่าน เสื่อมลง ตามเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งภาวะการ เจ็บป่วยอาพาธของท่านนั้นนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาสมัยที่ท่านยังอยู่ทางใต้นั้น เนื่องจากท่านใช้สังขารท่าน อย่างมากนะครับในการปฏิบัติธรรม โดยที่อาจจะไม่ได้รับการดูแลหรือว่าได้รับการ ดูแลอย่างใกล้ชิดจาก คนลูกศิษย์หรือว่าคนทั่วไปนะครับ จนกระทั่งถึง บั้นปลายของชีวิตท่านเนี่ยเมื่อท่านขึ้นมาทางภาคกลางเนี่ย โดยภาวะโรคและภาวะอายุที่ท่านมีอยู่นั้นทำให้การดูแลรักษาที่ได้รับในปัจจุบันเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะให้การรักษาในตอนนี้เนี่ยแต่ว่าไอ้ภาวะที่มันเสื่อมโทรมลงไปนั้นมันก็คงจะไม่ฟื้นกลับมานะครับ มันก็ปัญหาที่ท่านมีนั้นน่ะ เราพบว่าหลังจากที่เราดูแลอย่างใกล้ชิดโดยกลุ่มลูกศิษย์นั้นแต่ว่าด้วยภาวะที่มันเสื่อมมากอยู่แล้วนะครับ ก็สุดท้ายนั้นนะเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อต้นสิงหา ที่ผ่านมานั้นนะภาวะของการเจ็บป่วยอาพาธของท่านนั้นมีภาวะ การเจ็บป่วยที่รุนแรงขึ้นนะครับ ครั้งนี้ผมถือว่าเป็นครั้งที่หนักที่สุดครั้งหนึ่งของหลวงปู่ แล้วก็ทำให้ ภาวะหลวงปู่ที่ไม่ดีอยู่เดิมแล้วนั้นยิ่งเสื่อมลงไปนะครับณปัจจุบันเนี้ย หลังจากที่ท่านหายจากการอาพาธและฟื้นจากภาวะการอาพาธซึ่งใช้เวลานะครับตอนนี้ก็ประมาณ 2-3 เดือนหลังจากที่ท่านป่วยหนัก โดยเฉพาะเรื่องระบบ หลอดเลือดสมองนะครับทำให้การเคลื่อนไหวการช่วยเหลือตัวเองของท่านนั้นไม่ปกตินะครับ ตอนนี้ก็ต้องการการดูแลการเอาใจใส่จากลูกศิษย์ในการดูแลเพื่อธาตุขันธ์ของท่านที่ดีขึ้นนะครับ
ครับแล้วข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ดูแลหลวงปู่นี่ควรต้องทำอย่างไรบ้างครับ
คือภาวะเรื่องหลอดเลือดสมองนะครับตอนนี้การเคลื่อนไหว การดูแลการใช้กล้ามเนื้อนะครับในการใช้กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา การเคลื่อนไหวการเดินของท่านก็คงจะไม่ปกติเหมือนเดิมนะครับ การ รับประทานอาหารการฉันอาหารก็อาจจะไม่ปกติเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเนี่ยก็ต้องดูแล เพื่อช่วยให้ท่าน ในสิ่งที่ท่านมีปัญหาอยู่นะครับ การ ฉันอาหารทุกอย่างก็คงต้องเปลี่ยนเป็นรูปแบบไปนะครับอาหารก็ต้องเปลี่ยนจากอาหารปกติที่ท่านฉันได้เองแล้วก็คงต้องช่วยทุกสิ่งก็ต้องช่วยในการ ป้อนนะครับในการดูแลชำระร่างกายการ ทุกอย่างนะการขับถ่ายว่าท่านจะมีปัญหาหมดนะครับก็จะไม่เหมือนปกติที่เหมือน คนปกติที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาตอนนี้ก็คือ ทำยังไงเราจะ ถนอมธาตุขันธ์ท่านให้ได้นานที่สุดโดยที่ท่านจะไม่มีปัญหาแทรกนะครับทางการดูแลการรักษาทางการพยาบาลรักษาทางการแพทย์นั้นท่านได้รับยานะครับแล้วก็ได้รับสิ่งที่จำเป็นในภาวะโรคของท่านได้สมบูรณ์ครบทุกอย่างแล้วแต่ว่าเรื่องของการสนับสนุนหรือการประคับประคองก็คงจะสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าร่างกายของท่านโดยอายุของท่านเองและโรคประจำตัวที่ท่านมีนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลรักษาธาตุขันธ์ท่าน ท่านก็อาจจะมีปัญหาดังช่วงที่ผ่านมาเพราะช่วงที่ผ่านมานั้นเมื่อเดือนสิงหานั้นผมกล้าบอกเลยนะครับก็ ว่าการอาพาธครั้งนี้ถ้า ไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีท่านอาจจะมีปัญหาหนัก ถึงอันตรายถึงขั้น เสียชีวิตได้นะครับแต่ว่ามันก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าจะไม่เกิดปัญหาเช่นนั้นขึ้นมาอีกนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับที่รักหลวงปู่แล้วก็ อยากจะชมบารมีของหลวงปู่นะครับให้นานนะครับก็ควรจะช่วยกันนะครับ อยากจะให้ กลุ่มลูกศิษย์ทุกคนเนี่ย รักแล้วก็อยากจะให้หลวงปู่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับคนดูแล ผู้อุปถากทุกท่านนะครับเขาก็ดูแลอย่างเต็มที่แต่ผมคิดว่าเราก็คงต้องช่วยกันก็คงไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผู้อุปถากเท่านั้นแต่หมายถึงว่ากลุ่มลูกศิษย์ทุกคนที่รักหลวงปู่นะครับ การดูแลท่านเอาง่ายๆนะครับก็ทำยังไง ทำให้การดำเนินชีวิตประจำวันของท่านนั้นปกติ สมบูรณ์ให้ปกติมากที่สุดก็คือทุกอย่างนะครับ การที่เราจะเข้ากราบท่านนั้นหนึ่งเราก็ต้องดูตัวเราเองนะครับสำคัญว่า คือหลวงปู่ไม่ใช่คนแข็งแรง ถ้ามีภาวะการติดเชื้อแม้แต่เพียงเล็กน้อยนะครับท่านก็สามารถที่จะได้รับการติดเชื้อนั้นแล้วก็ทำให้อาการ ของท่านที่ไม่แข็งแรงอยู่นั้นนะแย่ลงนะครับการดูแลเนี่ยก็คือทำยังไงจะไม่ให้ท่านมีปัญหานะครับถ้าใครที่คิดว่าตัวเองไม่สบายนะครับ หรือจะเป็น เด็กเล็กๆที่ท่านพาไปกราบหลวงปู่นั้นถ้ามี การติดเชื้อนะหรือว่ามีเรื่องของการไม่สบายเป็นไข้ผมคิดว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะพาไปกราบท่านหรือรอให้การรักษาการเจ็บป่วยนั้นดีขึ้นก่อนนะครับการดูแลเรื่องความสะอาดการใส่แมสป้องกันโดยเฉพาะในยุคโควิดเนี้ยผมคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นไม่เฉพาะโควิดนะครับการติดเชื้อไวรัสทุกอย่างไข้หวัด ใหญ่ที่สามารถที่ติดได้โดยการทางเดินหายใจนั้นการป้องกันโดยการใส่หน้ากากหรือใส่แมสก็คงจะจำเป็นนะครับการ ทำความสะอาดมือนะครับเพราะว่าเราต้องสัมผัสสิ่งของที่เราจะมอบถวายให้หลวงปู่ก็ควรจะต้องมีการทำความสะอาดให้เพียงพอนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ การรักษา ระยะห่างผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ คือเราทุกคนที่ไปกราบหลวงปู่เราก็อยากจะใกล้ชิดใช้เวลากับหลวงปู่แต่ผมคิดว่า ถ้าเรารักหลวงปู่จริงๆนั้นนะครับก็ควรจะใช้เวลากับท่านให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นนะครับ คือถ้าเราถนอมธาตุขันธ์ ท่านไว้เนี่ยเราก็จะได้ชมบารมีท่านได้นานนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่จิมมี่มากครับ สุดท้าย สิ่งที่ผมอาจจะบอกกับพี่ๆน้องๆและลูกศิษย์หลวงปู่ทุกท่านครับว่า หลวงปู่เป็นเหมือนแสงส่องทางครับวันหนึ่งแสงอ่อนล้าตามกาลเวลาที่ใช้งานมาเยอะครับสิ่งที่จะทำให้แสงดำเนินอยู่ต่อไปได้ ตามกฎกาลเวลาให้ยืดได้นานเท่านานก็คือการที่เราต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยเพื่อให้แสงประทีปนี้คงเป็นแสงสว่างในใจลูกศิษย์ต่อไปครับ
วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย